สวัสดีนะครับผม นะครับวันนี้นะครับเนี่ยมีตัว ET 995ไหม951ป่ะตัวเนี้ย ก็จะมาอัพเป็น155นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าของพี่อะไรนะครับเพราะว่ามาด้วยกันนะครับถังน้ำมันไว้ไหนอ่ะ นะครับ ของ พี่เฮงนะครับ 0891944979 นะครับ จะมากับนี้หัวฟ้านะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็ จากคลิปก่อนนะครับมาด้วยกันนะครับ คือตอนนี้นะครับก็จะอัพเป็น155แต่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเอาแคมหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวตอนนี้รื้ออะไรมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกัน มาดูกันนะครับ ลูกปืนนะครับ คอนนะครับ นี่นะครับเยอะนะครับ นี่นะครับ เยอะ ก็เดี๋ยวจะโละใหม่หมดนะครับพวกลูกปืนนะครับนี่นะครับ โอ้โห นะครับก็เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับล้างแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะมีพวกข้อวงข้อเหวี่ยงนะครับ ที่ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วก็ฝาสูบนะครับ แล้วก็ก้านนะครับลูก balance อีก2ลูกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตรื้อแป๊บหนึ่งแล้วก็สีถังน้ำมันเจ้าของบอกว่าไม่ทำ นะครับเอาทำแต่สีโครงนะครับโครงนะครับโครงนอกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับสำหรับเครื่อง ET ตัวนี้นะครับ ของพี่เฮงนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มประกอบแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อวานนั้นโทรมาเจ้าของว่าถ้าหม้อน้ำไม่ดีนะครับเปลี่ยนเลยนะครับโอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ เมื่อกี้ยกมากล่องหม้อน้ำอ่ะเนี่ยนะพ่อไปเทิร์นอยู่นี่ <laughs> ยายวันเอานี่ออกก่อน นั่นแหละเอาออกเลย วางเนี่ยหม้อน้ำ นี่นะครับเป็นหม้อน้ำแท้จะวางก่อน นี่นะครับ หม้อน้ำ ET 95ถึง115นะครับ ของแท้เลยเดี๋ยวจัดไปนะครับ โหดูสภาพเสื้อแล้วภายในนะครับ พอเอาเรื่องอยู่นะครับ ตัวนี้ควานอ่างเรียบร้อยนะครับ155เลยนะครับ แล้วก็ข้อเหวี่ยงนะครับข้อเหวี่ยงนี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับเป็นข้อเหวี่ยง15แรงนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็หลายชุดแท้นะครับก้านแท้นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ลูก balance นี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับต้องใช้เป็นของ104นะครับ นี่แคม นี่นะครับจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องไปเดินเบี้ยวเพิ่มนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับสำหรับเครื่อง ET นะครับตัวนี้นะครับ ก็ เริ่มประกอบแล้วนะครับแล้วก็ใครสั่งให้เปลี่ยนเป็นวินเล็กนะครับ วินเล็กด้วยนะครับ แล้วก็มาน้ำใหม่แท้นะครับ สังเกตนะครับ อะไรวะเนี่ย เอาไปห่างหน่อย ไปไกลเลย นะครับ แล้วก็เหลือว่าเพาแคมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเดินเบี้ยวเพิ่มนะครับ เดี๋ยวจะลองดูลองเปลี่ยนจากการยกปั๊มนะครับเป็นการเดินเบี้ยวแทนนะครับ แล้วก็ลูกสูบ1 5นะครับ ขึ้นสุดไหมลูกสูบอ่ะ ลองหมุนดิหมุนทางหลังมา ผ้าจับหมุนนะบ่ เดี๋ยวเช็คก่อนเผื่อเซลล์ส่งข้อให้ผิดมั่งอะไรมั่งเดี๋ยวจะได้แก้ได้ เอาเกิน พอ โอเคนะครับ เดี๋ยวต้องเช็คทุกครั้งนะครับบางทีข้อ14กับ15นะครับมันเหมือนกันนะครับมันเขียนเลข14เหมือนกันนะครับเราจะไปดูยากนะครับ นะครับ ก็ ลูกปืนนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็เบี้ยวนะครับ เบี้ยวอันนี้ผมเดินฟันมาแล้วนะครับ เอาใส่เลยลูกปืนน้ำมันหล่อทุกจุด ไงพี่ <laughs> อันนี้รีบต้องทำเอง <laughs> พี่อยู่ไหนกันนะ
ชัยนาทครับ
อ๋อชัยนาทโอ้โหมาไกลเลยเนาะ มีย่ำนาเหรอพี่พวกเนี้ย
ย่ำนาพรุ่งนี้ครับ
วันนี้ก็มี วันนี้ก็มีเขาไปย่ำรอแล้ว
มันเป็นไรรถมันพังก่อน
รถมันพังก่อนครับ
หรือมันกินน้ำมันเครื่องมาอะไรไง
ไม่กิน
ไม่กิน
มันดังอยู่ข้าง
มันดัง
อ๋อ
กึกกักกึกกักกึกกัก
ลูกปืนมันหลวมจัดพี่
อ๋อครับ
ลูกปืนมันหลวมจัดแล้วมาสีนี่เลย
อ๋อขาก็มานาน150
มันมาสีตัวขากรรมดาเลยพี่
มันเดินเบาอยู่เหรอเนี่ย มันฝืดจังอะ
ไม่รู้เนี่ย
โอ้โหอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยพี่ ฝืด
ลองขยับให้
มันต้องแต่งไอ้นี่หน่อย
แต่งตัว
มันก็จะเดินเบาไม่ได้ นั่นแหละ
แต่งตัวขาเหรอ
ครับ
เอาให้คลิปจัดได้เลย
แล้วก็เป็นคลิปทำให้แล้วกัน
เดี๋ยวให้พ่อผมดีกว่าเขาก็ทำอยู่ประจำ เป็นประจำเนี่ยการฝืดเนี่ย จับยังไงอยู่อย่างนั้นเลยไหมนะ ไม่ลื่น ตัว150จะเป็นประจำในขาก็นาแทบทุกตัว ตัวไหนโชคดีก็ไม่เป็น คอดีโอเค standard ใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับแล้วก็วาล์วโตนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนหัวฉีดนะครับเป็นของแท้ มาแล้ว ลูกปั๊มอยู่นี่ของเพิ่งมาส่งนะครับ ของก็จะมาส่งทุกวันนะครับมาลักษณะนี้นะครับมีรถขนส่งมาส่งให้นะครับ ไปดูตัวรุ่นต่อ ก็เนี่ยนะครับลูก balance นะครับที่บอกนะครับเป็นของ Golden Bow นะครับ ก็โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับราคาก็ save ลงมาเยอะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ เนี่ยจะเปิดไฟก่อน นะครับตัวนี้ก็ ใส่ประเก็นฝาเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาดูวาล์วนะครับ อันนี้ให้ดูแค่นี้ก่อน สปริงขดใหญ่นะครับ สำหรับรถมีแคมได้เลยตัวนี้นะครับ แล้วก็ ประกับวาล์วหรือเกือกม้านะครับใช้เป็นของ ยันมานะครับ พอเงี่ยงมันจะลึกนะครับ ฝาตัวนี้ก็เป็นของคูบูต้าเดิมมันนะครับ แล้วก็ดูวาล์วนะครับ40 46นะครับ วาล์วใหญ่นะครับแยง port เรียบร้อยนะครับ ช่างตองประกอบไอ้น้อง แฉงมันหน่อยวะเนี่ย ประกอบ อย่าลืมมาจุกของเดิมมาใส่นะน็อตกับจุกเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าของจะมารับแล้วนะครับ ก็ต้องรีบ ทำให้เสร็จนะครับ นะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับพอดีเมื่อกี้ตั้งวาล์วแล้วมันเหมือนมันมีปัญหานะครับ
ช่างของยังช่างยังทำไม่เสร็จเดี๋ยว
ดูนะครับ
เดี๋ยวจะไปอาบน้ำ
นี่โอ้โห ความหลวมนะครับ นี่ เดี๋ยวก็ ผมจะเปลี่ยน บูทนะครับทองเหลือง แล้วก็นะครับ
โอ้อากาศมันเปลี่ยนแปลง
อาจจะต้องเปลี่ยนแท่นกระเดื่องใหม่นะครับ ดูนะครับ เยอะนะครับเป็นทั้งสองข้างนะครับ ดูนะครับนี่ เวลาตั้งวาล์วมันตั้งยากนะครับ แบบนี้นะครับ
ฝนมันตกไงฝนมีวันถึงวันที่4
โอ้โหดูนะครับ พอถึงในชิด นี่ครับพอถึงในชิด
มีวัน ที่4
หน้าหนาวใช่ไหม
อืม
ฝนตก
ก็เนี่ยฝนยังไม่หมดเลย ฟ้ายังร้องอยู่นี่เลย
จริงนะฟ้า
อืม
น่ากลัว
มันไม่ฝืนๆนี่ไงช่างตอง
ไม่มีอะไรวะเดี๋ยวน้ำอาบน้ำแล้วนะ
ครับ อ่ะถอดออกมาน้องเปลี่ยน เดี๋ยวดูดิวาล์วมันกดลึกไหม โอ้เหลือๆนะครับ สำหรับรถมีแคมเหลือๆนะครับ นี่นะครับกดก็ไม่เยอะเท่าไหร่ อ่ะนะครับตัวนี้ก็จะเป็นบูทนะครับ บูท กระเดื่องนะครับบูทกระเดื่อง วาล์ว ET นะครับ อ่ะเปลี่ยนได้ป่ะน้อง เอาไอ้ลูกปั๊มอ่ะใส่เข้าไปในรูมันนะแล้วก็ตอก อ่ะถ้าแกะแท่นนี้ด้วย แท่นใหม่ ฮะ2 มิล นี่นะครับแท่นใหม่ ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนใหม่เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะสึกด้วยนะครับ ใช้มาเป็นเวลานานแล้วมันก็จะสึกนะไปดูดิสึกไหมที่ออก โอ้ นี่เห็นสีเลยนะครับนี่เห็นรีเลยนะครับ เอาทิ้ง เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนบูทแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับดูวิธีการออกนะครับ หาลูกปั๊มที่เสียนะครับนี่มันจะพอดีรูเลยนะครับ ออกมาก่อน แล้วก็กลับเอาใส่ลงไปใหม่กลับหัวเลย แค่นั้นแหละ เอาอีกอันมาเปลี่ยน มาดูนะครับ ไป โอเค ตอนใส่ก็ รู้ไหมวิธีใส่อ่ะ
ครั้งแรก
ใช้ปากกาเลยนะสวมแล้วเอาปากกาหนีบ งงไหม
เมื่อกี้ว่าทำไมมันไม่เข้าวะ
ทำไม
ผิดด้าน
ก็บอกผิดด้านผิดด้านเดี๋ยวไม่ได้ยินเนี่ยเมื่อกี้ ให้น้อง
มึงก็บอกกูดิ ผมไม่รู้ไม่ใช่กูอะไรเงี้ยนะ
มันริมๆหน่อย ค่อยๆไปก่อนให้น้อง ค่อยๆอย่างงี้ หมุนไป อ่ะพอก่อน ที่ตรงนี้เป็นรอย อ่ะเนี่ยนะครับอ่ะ เราหนีบมือที่เจ็บไหม อ่ะ ไป ที่จริงจะใช้ปากกาบนมิลลิ่งทำนะเพราะว่ามันเรียบตรงเนี้ย อีก ไป อ่ะลองดูดิได้ไหม อ่ะอีกตัวหนึ่งมา อ่ะเดี๋ยวจะลองใส่ขัดฐาน เฮ้ย
พอดีเลย
พอดีเป๊ะนะครับนี่
ต้อง
สองงาน
หลักสูตร
อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับ ก็สำหรับเครื่องนี้นะครับก็เดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะใส่เป็นมือหมุนหน้านะครับ เครื่องนะครับ นี่พอผมถอดแล้วนะครับ นี่เริ่มจะประกอบนะครับ ออกมา ปั๊มน้ำมันเครื่องดีไหม เอาแล้วนี้ไม่เอาออกมาเลย เช็ดตั้งหน่อย เช็ดตั้งหน่อยกาวท้าตั้งหน่อย กาวท้าเคี้ยวเข้าไปเลย ก็ตอนนี้ก็ เสร็จไปประมาณ 80% แล้วนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจ้าของมารอรับแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะรีบเร่งประกอบให้นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับไอ้ฝาตะแกรงแล้วก็ ตะแกรงพัดลมฝั่งนี้นะครับ โอเคนะครับจะขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่ง นะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะลองติดดูนะครับ นี่นะครับระบบ เป็นมือหมุนหน้านะครับ จากสอง
เอาไอ้รถมาฟัง ตามตื้อ
โอ้โหแจ๋วเลยเสียงพัดลม
จะหมุนไม่อยู่แล้ว
ใครโทรอีกวะหน้าอ๋อ
จะดีเลยจะหมุนก็ไม่อยู่แล้วเครื่อง
งานเข้าจะถอดพัดลมเปลี่ยนลูกมือดีเลย
จานเดียวอยู่
เอามือจับเลยเอามือจับเลยน้องเสียเวลา เบาดิ เอา ปลดลูกปืนพัดลมออกก่อนดิ ปลดสายพัดลมออก ลูกปืนพัดลมดังเตรียมถอดออกมาเปลี่ยนลูกปืนได้เลย หวีลื่นใช่ไหมฟุก หวีลื่นไหมเครื่องเนี้ย บดเส้นนี้ออกก่อนเนี่ย จะได้ไวไอ้น้องไอ้น้องติดใหม่ เดี๋ยวขออนุญาตลือแป๊บหนึ่งนะครับ ลูกปืนพัดลมมันดังนะครับ เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ พอ นะครับตอนนี้ก็เดินเบาจะได้นะครับ ตอนนี้แท่นมันขยโยกนะครับเราจะเบาสนิทมากไม่ค่อยได้เดี๋ยวมันจะดับนะครับ อ่ะลองเลย โอ้ เดี๋ยวจะ งานเข้าแล้ว <laughs> อ่ะค่อยๆค่อยๆเลี้ยว กดลงไปเลย กด ได้ไหม อ่ะพอก่อน อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับเปลี่ยนสายพานพัดลมแล้วนะครับ
เป็นวินฮะเอ้ยเป็น
ต
ลูกปืนเนี่ย
ึงหน่อย เดี๋ยวพ่อ แหวนตัวใหญ่เอารองไว้ไหนอ่ะ มันมีแหวนใครคนใส่ไปพัดลม เอาไว้ให้เอาไว้นอก จำได้ป่ะล่ะ
ที่อยู่ข้างนอกกันนะ
มันมีแหวนตัวใหญ่อยู่มันเข้าไม่สนิทหรอกแปนเรามันจะยุบลงไปเรื่อย
พอบูทมีตะแคงนี่โผล่มา
อ่ะมีบูทแล้วมีแหวนพี่ใส่แหวนพ่อใส่แหวนเข้าไปป่ะ
ตัวไหนอันก็ใส่มา
ใส่ไงใส่รองพัดลมไปเหรอ
ใส่ ลอง เราก็
แล้วแน่นไหมเนี่ยตอนนี้ขันไว้อ่ะ
แน่น
เดี๋ยวมันหลุด
ยิงเต็มที่
เต็มที่นะเอออ่ะน้ำมันใจไว้อยู่นะอ่ะ
ขนาดรถ35เขานะ ยุคแรกๆนะ ยายหลวยคุยเก่ง
มันยกไม่สุดเนี่ยว่ะมันหมุนหนักนะเลย
แต่ก็มี35อยู่คัน
มันหนัก
โตเต้35
พอ เร่งเลย เออ อ่ะโอเคนะครับถือว่าจะได้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 0873127989 นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ